ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันค่ะ จังหวัดต่างๆประกอบพิธีทำบุญตักบาตรและจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ที่สโมสรนายทหารกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์ตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพลตรีสาธิตแตงมีแสงผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่นำข้าราชการกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่ค่ายสิริกิติ์ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์พร้อมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่วัดเสาธงทองตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการและประชาชนประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่โดมวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพร้อมด้วยประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้าสิบสองรูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลจากนั้นนำข้าราชการประสบนิกรทุกหมู่เหล่าปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวณท่าน้ำคลองชัยนาทป่าสักบริเวณข้าวโรงเรียนกำจรวิทย์จังหวัดลพบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในช่วงเย็นที่โดมวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ